ต้นๆ
ใช่
แต่แบบ ล้มเอาเป็นว่าฉากนั้นนะทุลักทุเลมาก
คือฉากนั้นนะแบบคัดเยอะมากเลยเนาะเพราะเราตกน้ำบ่อยมาก
ใช่ ใช่ครับผม
หมดหรือยังคะฉากโหดเนี่ย
ฉาก
โอ้โห
ยังมีอีกเหรอคะ
หมดโหดทั้งนี้
อย่าพูดไปอย่าพูดไปพูด
ไอเจอชูชีพอะภาพที่แพลเห็นมันเป็นอย่างนั้นอะแล้วตอนนั้นถ่ายอยู่อะจนแพลแบบขำอะ หลุดจริงค่ะนั่นแหละก็เป็นฉากนั้นฉากนั้นก็ลำบากมากๆเลยเพราะว่าคือเหมือนเป็นแบบจะสุดทางแล้วของพวกเราแล้วก็เลยต้องรีบ มันก็เลยแบบเหนื่อยแล้วก็ต้องมาปีนเขาต่ออะไรเงี้ยค่ะก็เลยเหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากเพราะไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน
อ่ะ
ค่ะ
สุดท้ายค่ะ เชียร์สนุก
ครับพวกเราจากทีมเสือสนุกครับ
ครับ
ก็ฉากที่เรารู้สึกว่าลำบากที่สุดนะครับมันอาจจะไม่ลำบากหรอกแต่ว่ามันนานมากก็คือเป็นวันแรกที่เราไปถึงสถานที่ที่ถ่ายทำครับ
ใช่ ใช่ก็เป็นซีนแรกเลย
แล้วก็ เป็นซีนแรกเอาเสือสนุกเข้าซีนว่าเอ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาถึงปุ๊บเข้าเลยเหรอ
อ่า ใช่ใช่แล้วเช้ามากเลยฮะ
ตั้งแต่เช้าประมาณ7 ชั่วโมงครับวิ่งอยู่2
ครับ
คนทั้งวันเนี่ยก็คือวิ่งอยู่2 คนแล้วก็มี่ฉากตกน้ำที่ต้องชนพี่โจ๊กเกอร์อยู่นั่นแหละ
ใช จริงๆอ๋อใช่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 
ใช่ชนให้พี่โจ๊กเกอร์ก็ล้มไปที่พื้นเพื่อให้ฝึกก่อนว่าเราชนเนี่ยเวลาตกน้ำจริงๆแล้วจะได้ตกเนียนๆอะไรอย่างนี้นะ
แล้วก็ชนหลายรอบ
มีการซ้อมก่อน
ชนหลายรอบมากก็นั่นก็คือลำบากสำหรับพวกเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าที่เราวิ่งกัน
มาก
7-8 ชั่วโมงเขาตัดมาเหลือกี่นาทีนะครับเดี๋ยวลองดูในเรื่องนะฮะ
โอ๊ยแต่ว่าลำบากแค่ไหนเนี่ยก็ได้ข่าวว่าแบบดูแลกันดีใช่ไหมคะ มีใครดูแลใครกันบ้าง
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องการดูแลนี่ขอพูดคนแรกเลย
ได้รับการดูแลที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ
คือหนูอะเป็นผู้หญิงคนเดียวในแก๊งพี่แต่แบบเรื่องการดูแลอะ พอถึงเวลาที่หนูลำบากนะหันไปอีกทีแบบเขาอยู่กับใครวะเขาไปอยู่กับอีกแก๊งนึงอะพี่คือหนู
อยู่กับแก๊งไหนชี้ตัว
ไม่ต้องถามก็น่าจะรู้อะเอาตรงนี้จริงๆค่ะคือ ค่ะคือเบนก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอยากจะบอกทุกคนเบนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อ่อนแออยากต้องการคนดูแลค่ะ คนนี้ไม่เป็นไรโอเค เป็นโอเคค่ะ เป็นไงคะเรื่องการดูแลในกองอะไรอย่างนี้ดีป่ะคะ
ไหนคะดูแลกันดีไหมคะ
ถามใครใครอยากตอบได้หมด
อย่างผมเห็นริวจิเวลาเขาอยู่บนรถตู้นะครับ
ทำอะไร
คือ ผมบอกก่อนวันนี้ iPhone ผมรูปมี 5,000 กว่ารูปเยอะมาก
โอ้โห
ไม่หมายถึงว่านี้ทั่วไปแล้วผมนั่งลบเยอะๆแล้วพอเจออ้าวยังมีรูปไอ้สองคนนี้บนรถตู้อยู่ใครอยากเห็นเดี๋ยวผมจะโพสต์ลงให้ดูนะว่ามันดูแลกันยังไงทั้งสองคนนี้นะครับ
ริวจิเขาจะมีความมุ้งมิ้งกันทั้งวันเขาจะแบบต่อยกันเตะกันอยู่สองคนอะไรอย่างงี้
อ๋อ
วอร์มร่างกาย ก็จะเห็นตลอด
อืม ก็ดูแลแนวนี้นะ
ใช่
ค่ะซึ่งในเรื่องนี้เราก็ได้เห็นทักษะความสามารถในการแสดงของน้องๆไปแล้วด้วยที่ขาดไม่ได้คือเพลงที่ใช้ในซีรีส์ที่เราฟังเมื่อตอนต้นใช่ไหมคะ
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะโฟร์ทกับมาริวช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าความพิเศษของเพลงนี้มันเป็นมายังไงค่ะ
ความพิเศษของเพลงของโบ๊ทเพลงนี้นะครับรอเธอผ่านเพลงนี้เป็นเพลงที่โบ๊ทเล่นในบ้าน AF นะครับแต่งมาตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วให้ผู้หญิงคนหนึ่งครับแต่ว่าพี่อิฐก็คงได้ยินที่ผมเล่นในบ้านใช่ไหมฮะแล้วก็มาบอกข่าวดีกับผมวันนั้นว่าเดี๋ยวเพิ่มซีนให้เล่นเอาเพลงโบ๊ทไปประกอบด้วยอย่างนี้ผมก็เลยตอนแรกก็รู้สึกเป็นข่าวดีมากเลยครับ
ครับ
แล้วพออยู่ไปอยู่มาเอ๊ะ ก็ดีครับก็คือดีครับแค่นั้นแหละดี
อ่ะ
ดูมันมี subtext อะครับผม
มีอะไรบอก
เพลงเพราะครับเพลงก็เพราะเพลงก็เพราะ
ใช่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเร็วค่ะ
ครับก็คือตอนแรกนะครับเราก็เข้าไปถามครับพี่อิฐตอนอยู่ในห้องอัดว่าพี่ครับมีอะไรให้ผมช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าน้องเดี๋ยว
ไม่มี อ๋อ ขอโทษครับ
อ๋อไม่ อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือเดินไปถามแล้วก็พี่ครับมีให้ช่วยไหมคือพอดีผมแต่งเพลงได้นะอะไรเงี้ยขายของเลยก็พี่ก็บอกว่างั้นเดี๋ยวลองแต่งมาสักเพลงนึงอะไรอย่างงี้ปรากฏว่าพอแต่งมาเพลงนึงเสร็จแล้วเขาคงชอบอะครับผม
ให้ไปแต่งอีกเพลง
ก็เลยให้แต่งอีกเพลง
ให้ไปแต่งอีกเพลงหรือว่าเขาอาจจะเลือกคนแต่งอื่นไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้ ครับแล้วก็ได้แต่งมาอีกเพลงหนึ่งแล้วก็เพลงแรกนี่คือมันเป็นเพลงให้กำลังใจกันนะครับคือเห็นว่าในฉากมันจะมีฉากหนึ่งที่
น้องมีความสามารถ